สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้จะทำเมนูไอ้น้ำ น้ำปลาหวานสะเดานะคะ อยากจะกินอยู่พอดีวันนี้หาปลาดุกอะไรมาได้มาย่างปลาดุก น้ำจิ้มก็ไม่มีอะไรมากนะคะเครื่องปรุงมันมี
น้ำปลาหวานใช่ไหม
น้ำมะขามเปียกนะคะแล้วก็กุ้งแห้งป่นแล้วก็หอมแดงจะต้องไปเจียวพริกแห้งเอาไปทอดแล้วแหนมด้วยพริกขี้หนูหน่อยนึงวัตถุดิบพิเศษนี่เราจะใช้น้ำตาล อ้อยนะคะน้ำตาลอ้อยอัดแท่น อร่อยมากน้ำตาลเนี่ย มาทำขนมก็ได้เอามาทำไอ้พวกหมูหวานหรือทำพะโล้นะคะก็ได้วันนี้จี้เพ็กจะมาทำเนี่ยให้ดูจะมาใส่ไอ้น้ำปลาหวานแต่ถ้าทำพะโล้เหมาะเลยเหมือนกันนะเนี่ยทีละก้อนสองก้อนใส่ลงไป แต่ว่าลองมากินดูนะทำไอ้แบบไอ้ไอ้นั่นน่ะก็อร่อยเขาเรียกอะไรขนมคูแบบภูเก็ตอะขนมคูมาตัดเป็นชิ้นๆรสแข็งอร่อยมาก
ไอ้ที่แหว่งแหว่งนี่ก็หนุ่มแอบแอบจิกกิน
กินอร่อยมากเนี่ย
<laughs> ก็หนุ่มแอบจิกกิน
เนี่ย แข็งมากเลย มามามาทำไอ้ขนมคูก็ได้เนี่ยเอามีดหั่นหั่นหั่นนี่หั่นจากลูกเต๋าเนี่ย ดีกว่าน้ำตาลโดดอีกไม่น้ำตาลตาลโดดอีกเขาเคี่ยวแข็งมาก นะเอามาทำขนมก็ได้เอามาทำหมูหวานก็ได้เอามาทำพะโล้ก็ได้นะ
ได้ทั้งคาวทั้งหวานนะ
ได้ทั้งขาวทั้งหวานเลยนี่วันนี้จะทำน้ำปลาหวานให้ดู นะคะแล้วก็เนี่ยโกหนุ่มก็ พอส่งมาให้ขายอีก จะเริ่มขายนี่เลยนะคะ อร่อยเนี่ยพอส่งนี่มาไกลนะไม่ใช่มาใกล้ๆนะคะ พอส่งมาให้เราช่วยขายไง อ้าวเดี๋ยวเราตามไปครัวร้องวันนี้เรามีสองปลานะคะ ปลาดุกย่างแต่เดี๋ยวจี้เพ็กอยากจะกินปลาทูก็เอาปลาทูมาเนมๆทอดสักสองตัวก่อน
ที่ขาดไม่ได้ก็เป็นสะเดาด้วยนะเนี่ยนี่สะเดานะ
อ่า สะเดานี้นะคะสะเดานี้จี้เพ็กซื้อมาถึงลวกก่อนแล้วถ้าไม่ลวกเอาไว้เดี๋ยวดอกมันจะร่วงหมดมันจะเสียดายต้องลวกซะก่อนลวกแล้วดอกจะมันไม่ร่วงแล้วนี่ตอนนี้ลวกเรียบร้อยแล้วจ้าวันนี้จี้เพ็กจะมาย่างปลาดุก ให้ เอฟ ซี ดูกันนะคะเคล็ดลับในการย่างง่ายๆ ปลาดุกทำความสะอาดล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาดเป๊กส่งเป๊กไส้อะไร เสร็จ ล้างให้สะอาดเอาเกลือมาขยำขยำเนี่ย ล้างจนสะอาดหมดแล้วนะคะ แล้วก็เราก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวเข้าให้แห้งๆหน่อยนะ
ทำไมต้องเช็ดเนื้อเช็ดตัว
คือว่าย่างแล้วหนังมันจะสวยแล้วก็ผึ่งลมไว้ตั้ง พักใหญ่แล้วเนี่ยตัวมันแห้งมาแล้วเนี่ย
<laughs> ถ้าอ๋อคือทำให้หนังมันแห้งไว้ใช่ไหม
อ่าให้มันแห้งแล้วก็ ไม่เราไม่ต้องยัดอะไรนะเพราะเราล้างแช่น้ำกงน้ำเกลือเราล้างจนสะอาดหมดแล้วเนี่ย เคล็ดลับไม่ไม่คาวแล้ว
ใครอยากจะหมักอะไรก็หมักไปนะ
เราไม่หมัก
เพราะว่าเราจะกินกับ
ก็จะกินกับสะเดาของเราอ่ะ
ในนี้เห็นจี้เพ็กเผาตะแกรงเอาไว้ประมาณสิบนาทีแล้วนะ
สิบนาทีค่ะนี่เราทำแบบธรรมชาติบ้านๆนะคะทาน
ก็คือหนังให้แห้งนะ ตะแกรงก็เผาไว้นะให้
เผาให้ร้อนๆ
ให้มันร้อนๆ
เนี่ย ทำแบบตะแกรงโบราณ
แต่บางคนเขาเอาไปทาน้ำส้มสายชูด้วยนะตัวปลาดุกอ่ะ
แห้งยังแห้งไม่ดีก็ใช้กระดาษซับซับซับผึ่งลมไว้สักพักหนึ่งก่อน ลมมันตัวมันตึงตัวมัน นั่นละอันนี้ย่างให้มันสุกเดี๋ยวค่อยกลับ
ด้านนี้ด้านนี้สวยนะ นี่จะใช้ไฟเบาๆ เอาหนังสวยขึ้น
อืม
เดี๋ยวเราไปดูน้ำจิ้ม น้ำอะไรนะน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานยอดสะเดาเจียวกันหอมนะคะ ต้องเจียวเองมันจะอร่อยหอมมันเจียวเองมันจะสด
นี่ที่ที่เจียวแล้วก็มีแต่ที่เพ็กไม่ใช้นะ
ไม่ใช้จะใช้เจียวหมดใหม่ๆดีกว่ามันจะอร่อยกว่า
ที่เพ็กจะใส่ตั้งแต่ตอนน้ำมันยังไม่ร้อนมาก
อืม
ใช่ไหมมันได้คุมมันได้คุมได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องให้ร้อนมาก เอาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ที่เจียวหอม หอมเหมือนกันนะ ต้องแกะเปลือกแกะเปลือกแล้วมาล้างล้างแล้วก็ใส่ตะแกรงไว้มันแห้ง แล้วก็มาหั่นแล้วก็มาเจียว หั่นหั่นเปียกๆมาเจียวแล้วหอมมันจะไม่สวยเดี๋ยวเจียวแล้วสีสันไม่สวยด้วยเจียวยาก ต้องแกะทั้งแกะหัวให้เป็นหัวหัวเนี่ยแกะแกะเปลือกให้ให้เหลือเป็นหัวหัวหอมเนี่ยล้างล้างใส่ตะแกรงของไว้แห้งก่อนแล้วก็มาหั่น แล้วทอดแต่มันไม่ได้กระเด็นกระเด็น สีก็สวย พอเริ่มเริ่มอย่างเงี้ย เราก็เริ่มระมัดระวังแล้วเราต้องเริ่มนะ
เข้าที่ระวังไป
ตัว โอ้มันขึ้นมาเหลืองข้างบนอีก มันขึ้นมากรอบข้างบนอีก หามาอยู่ในกระทะเดี๋ยวมันกรอบจนเหลืองเดี๋ยวมันไหม้มันกินไม่ได้มันจะขมนะคะ ทอดพริก
พริกนี้พริกนี้เร็วกว่าหอมอีก
พริก
ใช่ไหม
ชิวลงไปถึงเราต้อง
พริกนี้เริ่มขึ้นเลยนะ
พริกนี่ไม่ได้เลยเด็
พริกนี้เร็ว
พอลงไปถึงฉี่น้ำมันแล้วก็เออ เรารีบแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันดำมันดำแล้วมันจะขม
ชิว นี่ ขึ้นด้วยความรวดเร็ว
อืม
ดำเลยเห็นไหม เริ่มแดงเลย
เดียวอะแป๊บเดียวอะ ต้องแป๊บแป๊บทั้งนั้นเลยหอมเหมือนกันเห็นไหมกันมันขึ้นมาเหลืองข้างบนนี่นี่มันเหลืองตอนนี้จะทอดกุ้งแห้ง ตอนนี้ใช้ไฟเบาๆทั้งนั้นเลยนะ เอาอ่อนๆทั้งนั้นเลยกุ้งแห้งก็ใช้ไฟเบา ไฟพอๆปุ๊บ
นี่ก็ขึ้นเลยเหมือนกันนะ
อืมใช้ไฟเบาๆทั้งนั้นเลยช่วงนี้ พวกกุ้งแห้งพวกพริก ไม่ต้องให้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 ไหม้นะเบาๆเพราะมันสุกอยู่แล้วใช้ปลาทูนึ่งเอาปลาทูเริ่มได้ที่แล้วนะคะ ปลาทูเราไม่ต้องให้กันกรอบไหม้จะไม่อร่อยเนี่ยพอไปลวนๆน้ำมันนิดๆพอเพราะปลาทูนึ่ง มันสุกอยู่แล้วค่ะ อ่าวันนี้มีสองปลาใส่น้ำไว้นิดก่อน จิ้มจิ้มหน่อยๆนะคะ
นี่พริก
เอาสาก
ตำ
ตำนิดๆ อืม อ่าตอนนี้เราก็ใส่นี่ไว้ได้แล้วนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียก หนึ่ง สอง สามเอาสี่ช้อนก่อนนะ
เมื่อกี้น้ำตาลกี่ก้อนนะ
น้ำตาลใส่ไปสี่ก้อนนะ
สี่ก้อนนะ
อืมเดี๋ยวเราค่อยเติมค่อยเป็นค่อยไปอย่าไปใส่เยอะก่อน ค่อยปรุงรสถ้ายังไม่หวานเราเติมหวานถ้ายังไม่เปรี้ยวเราเติมเปรี้ยวนะอันนี้สัดส่วนนี้สัดส่วนไม่ตายตายตัวหรอกเพราะว่า ถ้าเราทำถ้วยใหญ่เราก็เพิ่มมากขึ้นถ้าทำถ้วยเล็กก็นิดนึงชิมไปว่าไปไม่เข้าที่ก็เอาชิมจนเข้าลิ้นแหละมันไม่เข้าลิ้นเราชิมไม่เข้าลิ้นเรา
ซีอิ้วดำของจันแสงเหมือนเดิมนะครับ
อ่าเอาสักสองช้อนก่อนเพิ่มความสีสันให้มันเทิงขึ้น
อืม
อืม
เนี่ยเข้มมากเห็นไหม
เห็นไหมสวย แล้วความเค็มนี่เราก็ต้องเอามาจากซีอิ๊วขาวนะคะมันจะอร่อย ซีอิ๊วขาวมันเค็มแสงกัน
เปรี้ยวหวานเค็มแล้วนะ
หนึ่งสามรสสามรส
หนึ่ง
สอง สามเราทำให้ได้สามรสนะคะ เปรี้ยวหวานมีหวานมีเปรี้ยวมีเค็มนิดๆนะ น้ำปลาหวานต้องให้ได้สามรส อืมเคี่ยวไปอันนี้น้ำตาลละลายหมดแล้วเนี่ย สวยทั้งน้ำตาลอ้อยทั้งซีอิ้วดำทั้งน้ำมะขามเปียก สีมันคล้ายคลึงกันหมดเลยผสมผสานกันเข้าแล้วทีนี้มันสวยมากต่อไปนี้ใส่กุ้งแห้งนะกุ้งแห้งป่นกุ้งแห้งทอด บางคนก็ไม่ใส่นะแต่เราใส่สักนิดมันดูมันทำให้น้ำมันข้นขึ้นน่ากินขึ้น อืม ขาดขาดซีอิ๊วนิดนึงขาดเค็มนิดนึงมันเปรี้ยวแหลมเลย ขาดหวานเอาก้นก่อนนะ
น้ำตาลอีกก้อนนะ
ถ้าเราไม่ทุบอย่างนี้เราใช้เวลาเอาน้ำใส่ต้มไม่ร้อนมันก็มันก็ละลายเหมือนกัน
เดี๋ยวละลายช้านะจี้เพ็กไม่ทันใจ
มันช้าเดี๋ยวที่ไม่ใจตันใจ อ่าอันนี้เทลงไปนะคะ หอม เจียว เสร็จแล้วเป็นนั้นว่าเสร็จแล้วนะปิดแก๊สได้แล้ว โอ้เข้มข้นน่ากิน
สีเข้มเลยนะ
ให้มันข้นๆอย่างเงี้ย เราใส่พอเราใส่กุ้งแห้งป่นมาทอดแล้วก็ไอ้พวกนี้ทำให้ข้น หอมเจียวและน้ำตาลด้วยเคี่ยว
อืม มันต้องให้เหนียวๆอย่างนี้นะ
อืมให้ต้องให้เหนียวๆเงี้ยแต่เดี๋ยวประเดี๋ยวเรากลัวจะไม่เข้มข้นแล้วก็มีพริกขี้หนูซอยนิดๆนะใส่เข้าไปถ้าอยากกินเข้มข้นหน่อย อืม ร้อนมาก
ร้อนใช่ไหมจ๊ะ
ย่า ไม่ได้เอาจานมาลองมัน
ไปยกทั้งถาด
อ่ะไปทางธาตุ
ไป
ตามมาจี้เพ็กขอเพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยนะพริกขี้หนูสด นิดๆหน่อยๆ เพราะว่าอันนั้นพริกน้ำพริกแห้งน้ำไม่เผ็ดอยู่แล้ว อ่ามันจะอร่อย เสร็จแล้วนะคะ น้ำปลาหวานปลาดุกยอดสะเดา วันนี้กรณีพิเศษนะคะน้ำปลาหวานจี้เพ็กจี้เพ็กทำกับน้ำตาลนี่แหละ น้ำตาลอ้อยที่เขาอัดแท่นมาอย่างเงี้ยอร่อยทำขึ้นมาแล้วสีสันสวยมากแต่ถ้าใครไม่สะดวกที่ซื้อที่ซื้อน้ำตาลนี่ไปแล้วน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลดอกมะพร้าวน้ำหอม ก็ทำด้วยน้ำตาลดอกมะพร้าวน้ำหอมก็ได้นะคะมันไม่ต่างกันเท่าไหร่เหมือนกัน กินได้ทั้งสองแบบนะได้หมดถ้ายังมีอยู่นะคะถ้าคนไหนก็อยากจะทดลอง น้ำตาลอ้อยสินค้าตัวใหม่ของโกนุ่ม ก็ให้สั่งมาได้เลย ไอ้นี่นะ ทำหมูฮ้องทำหมูหวานทำขนมนมเนยทำขนมคูตัดได้เป็นชิ้นเล็กๆก็ก็อร่อยนี่วันนี้จี้เพ็กเอามาลองทำไอ้นี่โอ้สุดยอดเยี่ยม แล้วกินกับน้ำปลาหวานสะเดาปลาดุกอ่ะตอนนี้จะทำการชิมแล้ว อืมเหนียวดีจังเลย เอาราดตรงนี้ก่อนทอดสะเดาก่อน เพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยใส่พริก ขี้หนู ปลาดูมันปลาดุกของเรานะย่างสวยมากสวยยังไม่ค่อยอยากจะกินมันนะ น่ากิน หนังเดี๋ยวนี้โอ้โห สุดยอด
หนังสวยเลยนะ
สวยงาม
อย่าลืมนะ หนังแห้งตะแกรงร้อนนะ
หนังแห้งตะแกรงร้อนทำขึ้นมาล้างเสร็จต้องส่งส่งไว้ให้มันแห้ง
หนังต้องแห้ง
ตากแดดนิดนึง
ตะแกรงต้องร้อนนะ
อืมตากแดดนิดนึง แล้วพอดีเลยเอามาย่าง โอ้ยใส่ติ๊กก่อน อร่อยจริงๆ ไม่ทันกินเราก็ว่าอร่อยแล้วเนี่ยหนังมัน กินกับผักนี่โอ้โห
ไหนโชว์โชว์คำให้ดูหน่อยอย่าเพิ่งเข้าปาก
เนี่ย ปลาดุกอยู่ข้างล่างแล้วนะนี่ผัก อืม ต้องกินคำใหญ่ๆ
เป็นไงบ้าง มีความหอมกว่าน้ำตาลอื่นไหม
ไม่ต้อง มันก็หอมน่ากินมากหอมมันหอมติดลิ้นเลย อร่อยมันเหนียวด้วยนะ
เข้ากันกับเมนูนี้เลยใช่ไหมน้ำตาลนี้
อืม อืมเข้ากันเป๊ะมันทำให้เหนียวแบบน้ำกงน้ำแกง นั่นไงเขาบอกว่า ถ้าหมูหวานก็อร่อยไปเลย หมูหวานมันก็ลงไปในหมูแล้วมันก็เหนียวหมด
เดี๋ยวหมูหวานสักคลิป
อืม อืมสุดยอดปลาดุก เยี่ยม ตอนนี้ตอนนี้ทำกินได้เลยตอนนี้เป็นดูดูสะเดากำลังออกเยอะ นะ
สะเดานี้ไม่ได้เหี่ยวนะจี้เพ็กลวก
ต้องลวกก่อนต้องลวกกับน้ำร้อนเดือดเดือดก่อน
นี่จี้เพ็กลวกไป
ต้องลวกถ้าไม่ลวกกินสดๆไม่ได้มันขม สะเดาอ่ะ ถ้าทางภูเก็ตเราไม่มีดอกแล้วสะเดาที่มาจากที่อื่นหมดซื้อมาถึงต้องรีบลง เอ่อต้มน้ำร้อนลวกไว้ก่อนถ้าไม่นั้นมันจะร่วงหมด ลวกเก็บเอาไว้ก่อน ต่อไปนี้เราจะกินปลาทูนะคะปลาทูก็อร่อย ถ้าคนที่ไม่กินปลาน้ำจืดนะ เราก็กินปลาทูเสียอืม โอ้ยนี่ได้สามรสนะเปรี้ยวนำนิดหวานหน่อยเค็มตามมา เค็มตามมาทีหลัง
แม่รู้ไหมมีคนคนหนึ่งนะเขาชอบกินสะเดามากเลยเขาเลยเอาไปตั้งเป็นนามสกุล
หอม จริงเหรอ
จริง
มันเป็นคุณสันนะ
แม่รู้จัก
อร่อย
ใครจำได้ไหม
จำไม่ได้
เด๋อไงเด๋อ
อ๋อเดี๋ยวดอกสะเดาอืมใช่แล้ว ต้องบอกแค่ดาราตลกใครใครเป็นคุณสะเดาไม่ก็นึกออกไง เดี๋ยวดอกสะเดาเนี่ยทำสูตรนี้นะรับรองอร่อยปังเลยแหละสูตรเนี้ยกิน ใส่กุ้งแห้งลงไปหน่อยๆเคี่ยวเลยเห็นไหม
เหนียวเลยนะ
อืมเหนียวนุ่มชุ่มปากอร่อยมาก เปรี้ยวนิดหวานหวานหวานนิดเปรี้ยวหน่อย แล้วก็เค็มนี่ให้น้อยที่สุดนะสุดยอดได้สามรสทำตามได้เลยเด็กๆไม่ใช่ยากช่วงนี้สะเดาเยอะ ถ้าคนไหนขี้เกียจย่างปลาดุกก็ซื้อปลาดุกสำเร็จที่เขาย่างแล้วก็ได้แล้วปลาทูนึ่งมาสักสองตัวแล้วก็มาทอดไฟเบาๆในน้ำมันสักนิดพออย่าทอดให้จนเข้าเนื้อไปมากแรงมันจะไหม้แล้วกินไม่อร่อยนะทำตามได้คลิปนี้ถ้าชอบแล้วอย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมเข้าไปในช่อง Facebook ของจี้เพ็กด้วยก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ก็ก็ยังมีพริกแกงต่างๆนะครับ
ฟัง
อาทิแกงส้มเขียวหวานผัดเผ็ดคั่วกลิ้งมัสมั่นแกงปูแกงไตปลา แล้วก็มีมีเส้นหมี่สัวนะครับแล้วก็มีซีอิ๊วขาวซีอิ้วดำของจันแสงยังขายอยู่นะครับ แล้วก็มีสาคูบ้านสาคูแท้นะครับ
อร่อยมาก
เหลือไม่เยอะแล้วแล้วก็มีกะปิดี กุ้งเคยอย่างดีนะครับแล้วก็มีเส้นหมี่ฮกเกี้ยน
เส้นหมี่ฮกเกี้ยน แล้วก็อย่าลืมนะคะ
แล้วก็อาหาร บ้านๆนะวัตถุดิบบ้านๆเรามีส้มควายส้มแขกนะก็ยังมีขายอยู่ ก็หนุ่มก็หนุ่มมีสินค้าใหม่ของจี้เพ็กนะเป็นเคยเจี้ยนเคยเจี้ยน
เคยเคยเจียน อร่อย
นะลองดูอันนี้อร่อยดีคลุกข้าวกิน แล้วก็น้ำชุบคั่วไตปลาแห้งก็ยังขายอยู่เหมือนเดิม
กระปุกเท่านี้ขายหนึ่งร้อยบาทเพียงทดลองซื้อไปทดลองคลุกข้าว คลุกข้าวแล้วกินเหมือนกันเลยกับข้าวคลุกกะปิหาผักมาเหนาะนะ ขอบคุณมากค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ชุบสักที
จิ้ว